สวัสดีครับเกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับ แปลงแรกวันนี้ครับวันที่สิบสามเมษายนนะครับสองห้าหก แปดครับพี่น้องรถ ญี่ปุ่นนะครับ มือสองนะครับรถเกี่ยวข้าวนวดคอรวงครับจากไร่สุริยานะครับประเดิมนะครับรถเกี่ยวข้าวญี่ปุ่น เกี่ยวข้าวญี่ปุ่นจริงๆครับวันนี้นะครับพี่น้องครับ อ่า ก็ได้ทำการเกี่ยวครับเมื่อนี้ก็ถือว่า แก่สุกนะครับอ่าวันนี้รถญี่ปุ่นเกี่ยวข้าวญี่ปุ่นของแท้วันนี้มันเป็นจังไดเบิ้ง อ่าหลังจากที่เกี่ยวข้าวไทยไปหลายแล้ววันนี้รถญี่ปุ่นเกี่ยวข้าวญี่ปุ่นนะครับอ่า มันจะเป็นจังไดครับ รถญี่ปุ่นเกี่ยวข้าวญี่ปุ่นนะครับวันนี้เบิ้งนะครับ รถญี่ปุ่นเกี่ยวข้าวญี่ปุ่น เอาให้เบิ้งคลิปกันยาวๆครับพี่น้องครับ รถญี่ปุ่นเกี่ยวข้าวญี่ปุ่นของแท้วันนี้ครับเป็นจังซี่แหละ อ่า นี่ครับ โอ้ยสะออนครับพี่น้องบุญเขาบุญน้ำครับ คลิปนี้ก็สิบ่ค่อยได้อธิบายเด้อพี่น้องสิให้เบิ่งยาวๆไปจังซี่แหละรถญี่ปุ่นเกี่ยวข้าวญี่ปุ่นนะครับที่มีชื่อสายพันธุ์ว่าโคฮิชิคาริครับพี่น้องครับ ให้เบิ่งไปยาวๆที่แหละครับ อ่าครับเฮากับเป็นเกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องเรียนรู้ และปรับตัวนะครับและพัฒนาเนาะครับ เอามื้อนี้ย่างนำรถเกี่ยวเลยพี่น้องตื่นเต้น รถญี่ปุ่นเกี่ยวข้าวญี่ปุ่น <laughs> ขณะเจ้าของเฮ็ดอยู่ประจำแท้ๆก็ยังรู้สึกตื่นเต้น